ข่าวประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ระหว่างวันที่ 10-12 เมษายน 2566 วันที่ 10 เมษายน 2566 นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยนางพนิภาพิมเสน เจ้าพนักงานการเงินและบัญชีชำนาญงาน เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างวินัยให้หน่วยงานของรัฐ รักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐ หลักสูตรที่ 1 การบริหารเพื่อส่งเสริมการรักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐ สำหรับหัวหน้าส่วนราชการ ผ่านทาง YouTube Live Channel มอบหมายให้นายวรวิทย์ สาโทรัตน์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ ประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาศักยภาพองค์กรสู่การเป็นองค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชน ประเภทภาครัฐ ประจำปี 2566 วันที่ 11 เมษายน 2566 มอบหมายให้นายชำนาญเกียรติวงศ์นอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวชนานันท์ช่างกระโทก นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงเกี่ยวกับกฎหมาย ระเบียบ คำสั่ง และแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับภารกิจการปฏิบัติงานของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วย นางสาวรสนีคงไทย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นายวรวิสาโทรัตน์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ และนางสาวจีรนันท์ชัยแสน เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมงานสืบสานประเพณี รดน้ำขอพรมงคล เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2566 ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์กล่าวอวยพร วันที่ 12 เมษายน 2566 นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมพิธีถวายผ้าอังสะ สรงน้ำพระพุทธรูป และบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่า ภูเขาไฟกระโดง ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานในพิธี เวลา 10.00 น.นางสาวมนรัตน์ โทนแก้ว สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดบุรีรัมย์ ร่วมกับคณะกรรมการตรวจเยี่ยมชุดที่ 4 ตามคำสั่งจังหวัด ออกตรวจเยี่ยมจุดตรวจ จุดบริการประชาชน ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี 2566 รวม 3 อำเภอประกอบด้วย อำเภอกระสัง อำเภอพลับพลาชัย และอำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายชัยยง เมธาสุรวิทย์ ปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหัวหน้าชุดตรวจเยี่ยมบริการประชาชน ในรอบสัปดาห์ พนักงานตรวจแรงงานให้คำปรึกษาเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พ.ศ. 2541 จำนวน 3 คนค่ะ